ต้อง 5,000 บาทนะครับ
โอ้ยน้องน้อง
โดมลงมาครับแคนถือกล่องลงมาเลยโดมถือกล่อง
หวานเลยหรือ
เจ๊เจ๊ เจ๊
น้องโดมน้องโดมครับหา5 นาทีลูก
น้องนมขายอะไรเดี๋ยวพี่ช่วย
โอ้ยครับ
โอเอวะ น่ารักก็น้องโดมดู อาเจียม มันยังเด็กเนี่ยโคตรไทย
แป้นดูแลท่านผู้อำนวยการหน่อยเสื้อเหลืองทางโอเอ๋วอยู่
ผู้อำนวยการกินโอเอ๋ว
ครับก็
นี่แหละที่
เหลืออยู่
ไปได้เลยปิดได้เลย
เข้าอีกทีนะ
เฮ้ ดังๆเลยนะครับ เอาดังๆเลยแล้วมา เขาเรียกว่าเป็นการทุ่มเทนะครับแบบเต็มที่เลยนะครับทั้งรุ่นพี่นะครับแล้วก็น้องๆปัจจุบันนะครับรวมถึงคุณแจงของเราด้วยนะครับเมื่อกี้พอกับโอ๊คเนี่ยนะครับดูมาส่งมาสังเกตการอยู่
นี่มันเกิดการชุลมุนอะไรกันขึ้น
คนเยอะมากๆ
ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับโอ้โหชาวภูเก็ตแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยน่ารักมากนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาในวันนี้จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วย หนึ่งอย่างที่สังเกตเห็นยังไงบอกว่าเยอะมากเพราะอย่าลืมอย่างที่บอกไปว่าขั้นต่ำต้องได้ 5,000 บาทงั้นเราขอดูเลยแล้วกันว่า เบื้องต้นเลยเกิน 5,000 บาทขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะขอก่อน
ครับทีละใบ
หนึ่งใบแล้วนะ
ใบนี่
หนึ่งใช่ไหมสองแล้วนะ สามครับ ไหมหนึ่งไหม โอ้ เฮ้ยมีอยู่มี สี่แล้ว
อุ้ย
สี่แล้วนะสี่แล้วนะ
เหลืออีกพันเดียวได้ไม่ได้ได้หรือเปล่า
ได้
ได้
500โอ้นี่ไง ได้แล้ว ตอนนี้ขั้นต่ำ 5,000 บาทนะครับถือว่าภารกิจ โอ้มันง่ายไปหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะครับคือถ้าที่ผมสังเกตข้างในนี้นะครับเดี๋ยวจะ ยกขึ้นมาโชว์ให้ดูยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกๆบาททุกสตางค์นะครับก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับ
เรารวบรวม
ไปได้เลยปิดได้เลย
เข้าอีกทีนะ
เฮ้ ดังๆเลยนะครับ เอาดังๆเลยแล้วมา เขาเรียกว่าเป็นการทุ่มเทนะครับแบบเต็มที่เลยนะครับทั้งรุ่นพี่นะครับแล้วก็น้องๆปัจจุบันนะครับรวมถึง คุณแจงของเราด้วยนะครับเมื่อกี้กำลังกับโอ๊คเนี่ยนะครับอยู่บนรถตู้ส่งมาสังเกตการณ์อยู่
นี่มันเกิดการชุลมุนอะไรกันขึ้น
คนเยอะมากๆแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับโอ้โหชาวภูเก็ตแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยน่ารักนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาในวันนี้จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วย
ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
หนึ่งอย่างที่สังเกตเห็น
ยังไง
บอกว่าเยอะมากเลยอย่าลืมอย่างที่บอกไปว่าขั้นต่ำต้องได้
อ๋อ 5,000
5,000 บาทงั้นเราขอดูเลยแล้วกันว่า เบื้องต้นเลยเกิน 5,000 บาทไหนขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะขอหย่อน
คุณทีละใบหนึ่ง
ใช่ครับ หนึ่งใบแล้วนะ
ผมตรงนี้หนึ่งใบนี่
หนึ่งแล้วนะสองแล้วนะ สามครับ มีไหมมีไหม โอ้ เฮ้ยมีอยู่มี สี่แล้ว
อุ้ยอุ้ย
สี่แล้วนะสี่แล้วนะ
เหลืออีกพันเดียวได้ไม่ได้ได้หรือเปล่าได้
ได้ 500โอ้นี่ไง
เย้
ได้แล้ว ตอนนี้ขั้นต่ำ 5,000 บาทนะครับถือว่าภารกิจ โอ้โห
มันง่ายไปหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะครับคือถ้าที่ผมสังเกตข้างในนี้นะครับเดี๋ยวจะ ยกขึ้นมาโชว์ให้ดูยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกๆบาททุกสตางค์นะครับก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆภูเก็ตวิทยาลัย
ใช่เรารวบรวม
เรียนครับได้ย้อนวันวานรู้สึกดีๆเยอะแยะมากมายคนพิเศษพิเศษกับคุณครูกับน้องชายนะครับบรรยากาศตรงนั้นดีกว่า
มันเป็นจุดที่ ผมก็คิดถึงผมได้ไป คอยอยู่ในความทรงจำ ก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับที่ได้กลับมาแล้วก็ได้มา มอบโอกาสหรือว่าสิ่งที่ต่างๆกลับคืนให้กับ ก็